ทาสหมาทาสแมวคงจะรู้แล้วใช่ไหมคะว่าไม่ควรให้ยาพาราเซตามอลกับน้องหมาและน้องแมว และหลายๆคนก็คงจะเคยเห็นอาการของน้องแมวที่กินยาพารามาแล้วใช่ไหมคะ และพี่หมอกานเชื่อว่ายังมีอีกหลายๆคน ที่ยังไม่เคยเห็นอาการในน้องหมาที่กินยาพาราเซตามอลเข้าไป เรามาดูเคสจริงเคสนี้กับพี่หมอกานกัน น้องกินยาพาราเข้าไปสองเม็ดค่ะ แล้วก็มีอาการตามคลิปเลย เพื่อนๆคิดว่าน้องจะเป็นยังไงต่อไป และพี่หมอกานจะมีวิธีจัดการกับเคสนี้อย่างไร น้องโคโค่มาพบหมอด้วยเพราะกินยาพาราเซตามอลเข้าไปสองเม็ด แต่เคสนี้เจ้าของไม่ได้เป็นคนป้อนนะคะ น้องแอบกินเข้าไปเอง พอซักประวัติมาถึงจุดนี้พี่หมอขอแอบบ่นนิดนึง อาหารอร่อยอร่อยเตรียมไว้ให้กินกินยากยาก แต่พอยาโค้มขมยาแปลกๆนี้พากันแอบกินดีดีทำไมนะเด็กๆเนี่ย และพี่หมอก็เชื่อว่าคนที่มีประสบการณ์เหมือนพี่หมอทาสหมาทาสแมวที่มีเด็กๆกินยากๆก็คงจะคิดเหมือนพี่หมอใช่ไหมคะ เอาละค่ะเอาละค่ะเลิกบ่นกลับเข้าเคสกันดีกว่า สำหรับน้องโคโค่นะคะ หลังจากที่เจ้าของเห็นว่าน้องกินยาพาราเข้าไปสองเม็ดก็ได้ทำให้น้องอ้วกไปแล้วที่บ้านรอบหนึ่ง แต่ก็พบว่าน้องยังอาการไม่ดีขึ้น จึงได้พามาพบหมอสำหรับเรื่องนี้พี่หมอขอย้ำเลยนะคะว่าถ้าพบว่าน้องหมาหรือน้องแมวกินยาพาราเข้าไป ให้รีบพามาพบคุณหมอด่วนๆเลยเพราะเคสนี้ถือเป็นเคสฉุกเฉินอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยอ่ะหลังจากที่เด็กๆได้รับยาพาราเข้าไปนะคะ อาการสำคัญสำคัญก็จะเป็นตามคลิปเลยค่ะ น้องจะมีน้ำลายไหลยืดนะคะ บางตัวก็จะมีอาการซึมลงและมีอาเจียน หายใจลำบาก ตัวเหลือง หน้าบวม อุ้งมือ อุ้งเท้าบวม และถ้าหากได้รับยาพาราในปริมาณที่มากนะคะ เหงือกก็จะเริ่มมีสีคล้ำหรือม่วง ซึ่งในเคสนี้นะคะ เนื่องจากว่าน้องได้อ้วกไปแล้วรอบหนึ่ง เหงือกจึงยังไม่ถึงขั้นมีสีม่วงคล้ำ เมื่อน้องโคโค่มาถึงคลินิกนะคะ พี่หมอก็ได้รีบให้น้ำเกลือแล้วก็ให้ยากระตุ้นการอาเจียนอีกรอบหนึ่ง และได้ทำการนำเลือดของน้องโคโค่มาตรวจ เป็นไปตามคาดเลยค่ะ ค่าตับสูงเนื่องจากพิษของพารานั่นเอง เห็นไหมคะว่าเราไม่ควรให้น้องหมาน้องแมวได้รับยาพาราเซตามอลเลยเด็ดขาด จะด้วยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม อันนี้ก็ต้องระมัดระวังกันให้มาก เพราะในน้องหมาน้องแมวมีอัตราในการขจัดยาพาราเซตามอลออกจากร่างกายต่ำมากๆ และเมื่อน้องหมาน้องแมวได้รับยาพาราเซตามอลเข้าไปนะคะ เจ้าตัวยาพาราเนี่ยแหละค่ะจะไปเป็นพิษต่อเม็ดเลือดแดงของน้องหมาและน้องแมว ส่งผลให้การขนส่งออกซิเจนภายในร่างกายลดต่ำลง ทำให้เนื้อเยื่อภายในร่างกายขาดออกซิเจนตามมา ด้วยเหตุผลนี้นะคะ จึงทำให้น้องหมาน้องแมวที่ได้รับยาพาราเซตามอลเข้าไป มีอาการสำคัญคือเยื่อเมือก สีคล้ำหรือม่วง รวมถึงอาการต่างๆที่พี่หมอได้เล่าไปในตอนต้น หลังจากที่ให้การรักษาน้องโคโค่จนอาการคงที่แล้ว เรามาลองให้อาหารกัน ดูซิว่าน้องจะกินหรือเปล่า แทนแทนแทน ดูจากท่าทางกินอร่อยขนาดนี้ ดูไม่ออกเลยนะคะว่าน้องผ่านวิกฤตจากเหตุการณ์ฉุกเฉินมา ขวัญเอ้ยขวัญมานะ ครั้งหน้าอย่าแอบไปกินยาพาราคุณพ่อคุณแม่อีกนะเจ้าตัวเล็ก
อันเนี้ยแมนแมนแมน
ถึงตัวดีขนาดนี้กินก็เก่ง คุยก็เป็นเรื่องเป็นราว ก็กลับบ้านได้สิจ้ารออะไร พี่หมอการย้ำอีกครั้งนะคะ ห้ามให้ยาพาราเซตามอลกับหมาและแมวเด็ดขาด เพราะถ้าประมาทน้องหมาน้องแมวของเราอาจไม่ได้โชคดีเหมือนน้องโคโค่